สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รวย Channel สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรเด่นบนแบบสองตัว เป็นสูตรเดิมที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติสูตรเข้ามาต่อเนื่องถูกเป็นแปดงวดติดสำหรับสูตร เด่นบนนะที่ได้สี่กับเจ็ดสูตรนี้เข้ามาแปดงวดติดครับ ส่วนสูตรหลักหน่วยตัวเดียวกับสูตรหลักหน่วยแบบสองตัวนะสองสูตรนี้ลงให้แล้วนะครับ ท่านที่ติดตามอยู่ก็ ย้อนไปดูกันได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรเด่น สองตัวนะครับงวดที่ผ่านมาได้สี่กับเจ็ด ก็เน้นไปเลขเจ็ดเนาะจับคู่กับหลักหน่วยที่ได้เก้าตัวเดียวหลายสูตรเนาะชนเก้าตัวเดียวนี่คือสูตรหลักหน่วยตัวเดียวงวดที่แปดได้เก้าก็เข้าหลักหน่วย นะครับงวดที่แล้วก็นี้ไม่ได้ชุดเจ็ดเก้า นะก็เข้าเจ็ดเก้าตรงๆนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาคำนวณดูกันนะสำหรับสูตร เด่นบนนะแบบสองตัวเดินดีสูตรนี้นะก็ชอบมาที่สิบหน่วยนะสำหรับสูตรนี้นะครับงวดที่แล้วหลักหน่วยได้เก้านะครับเด่นเก้าก็จับกับ สูตรเด่นสิบหน่วยสูตรนี้นะครับได้สี่กับเจ็ด ถ้าเราดูคลิปนี้จบสามารถที่นำไปจับคู่เด่นดูกันได้เนาะ ในงวดที่แปดที่ผ่านมาทำได้สี่กับเจ็ด เลขที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้าครับ เลขที่เข้าคือเลขเจ็ดเนาะ เข้าที่ หนึ่งร้อยสิบนะครับ ก็จริงบางงวดที่มาที่หลักร้อยด้วยนะครับสำหรับสูตรนี้นอนดินสองตัวเดินดีถูกเป็นแปดงวดติด งวดที่แล้วเนาะผมวันนี้ไปที่สามคู่จะมีเก้าหก ห้าเก้า เจ็ดเก้านะครับ ออกเจ็ดเจ็ดเก้าคนนี้ไปที่สู่เก้าศูนย์น้องงวดที่แล้วก็มีสู่วิ่งตัวเดียวได้เก้า นะหลักหน่วยได้เก้าศูนย์ นะครับ งวดแรกที่สู่เริ่มเดิน นะก็จะเป็นงวดที่ออกหกห้า ได้หกกับเก้าออกหกห้าก็ในงวดแรกก็เข้าที่หนึ่งร้อยสิบ งวดที่สองได้สามกับหก เลขที่ออกคือเก้าหกสองครับงวดที่สามได้หนึ่งกับสี่ออกศูนย์สี่สี่ก็เข้าที่สิบหน่วยงวดที่สี่ได้สองกับห้า งวดที่สี่ก็เข้าที่หนึ่งร้อยสิบออกสองสองหนึ่งในงวดที่ห้าได้สี่กับเจ็ดเข้าที่หลักสิบ งวดที่หกได้สามกับหกก็เข้าสองตัวในงวดที่หก อีกบางงวดก็มาสองตัวเลยเนาะก็จังอย่างงวดที่ออก แปดหกสามงวดที่เจ็ดได้หกกับเก้า เก้ามาที่หลักหน่วยงวดที่แปด ได้สี่กับเจ็ด ออกเจ็ดเจ็ดเก้าครับ ก็ถูกเป็นแปดงวดติด เข้าที่หนึ่งร้อยสิบ เป็นสูตรเด่นที่ยังเข้าอยู่นะครับ ทีนี้ผมก็จะคำนวณดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดิน นะครับท่านที่เข้าใหม่ก็มาคำนวณเทียบกันครับ วิธีคิดหลักหมื่นบวกกันหนึ่งครั้งครับหลักพันบวกกันสองครั้งสิบบนบวกกันสามครั้ง หลักสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งบวกที่สองคงที่ครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่บวกสองคงได้สิบหกดินตัวแรกที่ได้เลขหกบวกไปสามแต้มได้อีกตัวเลขเก้าครับ ผลที่ออกคือหกห้า ทำได้หกกับเก้าออกหกห้าครับเลขที่มาเลขหกเข้าที่ร้อยสิบ ต่อมาจะเป็นงวดที่สอง งวดที่สองสูตรนี้ทำได้สามกับหกในงวดนั้นออกเก้าหกสองครับ วิธีคิดหลัก หมื่นบวกหลักพันบวกกันสองครั้งสิบบนบวกกันสามครั้งหลักสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งบวกที่สองคงที่ครับ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าบวกหกยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามบวกกันแล้วได้สามกับหก งวดที่สองหกเข้าที่หลักสิบครับ ต่อมางวดที่สาม สถิติในงวดที่สามสูตรนี้ทำได้หนึ่งกับสี่งวดที่สามออกศูนย์สี่สี่ครับ วิธีคิดหลักหมื่น บวกกันหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสองครั้งสิบบนบวกกันสามครั้งหลักสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งบวกที่สองคงที่ครับ แปดบวกสี่เป็นสิบสองบวกแปดยี่สิบยี่สิบเก้าสามเอ็ดได้หนึ่งกับสี่ ผลที่ออกคือศูนย์สี่สี่ครับ งวดที่สี่สูตรนี้ทำได้สองกับห้างวดที่สี่ออกสองสองหนึ่ง วิธีคิดครับหลักหมื่นบนหลักพันบวกกันสองครั้งสิบบนบวกกันสามครั้ง หลักสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งบวกที่สองคงที่มาลองบวกเทียบกันครับ สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบสองบวกกันได้สองกับห้าหนึ่งงวดที่สี่ออกสองสองหนึ่ง ถูกเป็นสี่งวดถัดมาก็จะเป็นงวดที่ห้า สถิติในงวดที่ห้าเด่นสี่กับเจ็ดงวดที่ห้าออกแปดสี่สาม วิธีคิดหลักหมื่นบวกกันหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสองครั้งสิบบนบวกกันสามครั้งหลักสิบ ครั้งที่สี่บวกกันหนึ่งครั้งบวกที่สองคงที่ครับ แปดบวกสี่เป็นสิบสองบวกสิบแปดบวกสี่ยี่สิบสองยี่สิบสี่ได้สี่กับเจ็ด งวดที่ห้าออกแปดสี่สามครับ ถูกเป็นห้างวดถัดมาก็จะเป็นงวดที่หก สถิติในงวดที่หก ทำได้สามกับหกครับงวดที่หกออกแปดหกสามงวดที่หกเข้าสองตัวเนาะออกหกสาม วิธีคิดสูตรนี้นำหลักหมื่นบวกกัน หนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสองครั้ง สิบบนบวกกันสามครั้ง หลักสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งบวกที่สองคงที่ครับ หกบวกแปดเป็นสิบสี่สิบหกยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามผลลัพธ์ได้เด่นที่สามกับหกครับในงวดที่หกออกแปดหกสาม เลขที่มาคือเลข อ่าก็มาทั้งสองตัวนะวันนั้นออกแปดหกสาม เข้าที่สิบหน่วย ต่อมาก็จะเป็นงวดที่เจ็ดสถิติในงวดที่เจ็ดในงวดนั้นทำได้หกกับเก้า งวดที่เจ็ดออกสองศูนย์เก้าครับ ทีนี้ท่านผู้ชมก็มาคำนวณเทียบด่วนครับ วิธีคิดหลักหมื่นบนหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสองครั้งสิบบนบวกกันสามครั้งหลักสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งบวกที่สองคงที่ครับ เก้าบวกสี่เป็นสิบสามบวกแปดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่ยี่สิบหก บวกเราได้หกกับเก้าในงวดนั้นออกสองศูนย์เก้าครับ เก้ามาที่หลักหน่วย ต่อมาจะเป็นงวดที่ งวดที่แปดที่ผ่านมาสูตรนี้ทำได้สี่กับเจ็ด ก็นี่ไม่เลขเจ็ดเนาะงวดที่ผ่านมา ออกเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดหลักหมื่นบวกกันหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสองครั้งหลัก สิบบนบวกกันสามครั้งหลักสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งบวกที่สองคงที่ครับ สามบวกเก้าเป็นสิบสองบวกสองคงที่สิบสี่บวกด้วยสามแต้มได้อีกตัวเลขเจ็ดนี่คือผลลัพธ์ที่ได้งวดที่ผ่านมาเลขที่ออกคือเจ็ดเจ็ดเก้าครับ เลขที่มาคือเลขเจ็ดซึ่งมาที่ร้อยสิบ ก็ถูกเป็นแปดงวด ส่วนนี้เข้ามาแปดงวดติดเลยนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่เก้า วิธีคิดสำหรับสูตรเด่น สองตัวสูตรนี้นะช่องมาที่สิบหน่วย นะครับ ซึ่งใน แปดงวด แปดงวดที่ผ่านมาเนาะจะมีงวดที่เข้าหลักร้อยคือสามงวดนี้ งวดที่ผ่านมาเราสองงวดนี้เข้าหลักร้อยก็มาที่สิบร้อยสิบเนาะ งวดนี้มาดูกันครับท่านที่จะ ยังมั่นใจสูตรนี้อยู่เนาะมาดูกันครับซึ่งผมก็จะคำนวณดูนะสำหรับ วิธีจะเลือกตามสูตรนี้ต่อ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกเจ็ด เป็นสิบสองบวกสองสิบสี่ งวดนี้ก็ได้สี่กับเจ็ดครับ งวดนี้เด่นบนที่ได้เนาะเด่นสี่กับเจ็ดนี่คืองวดใหม่ครับงวดเก่าก็ได้สี่กับเจ็ดงวดนี้ก็ได้สี่กับเจ็ด นะครับ ก็ลองนำไปจับคู่ชุดด่วนนะก็มีสู่หลักหน่วยได้เก้าศูนย์งวดที่ผ่านมาเนาะ ก็ลองนำไปจับคู่ด่วนครับถ้าเรายังมั่นใจอยู่เนาะส่วนที่เป็นสูตรเก่านะที่ยังเข้าอยู่ งวดนี้เป็นงวดวันแต่งวดที่เก้าเนาะก็ได้ตัวเดิมครับเด่นสี่กับเจ็ด ประมาณนี้นะครับ สูตรที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยตัวเดียว สูตรนี้นะครับอ่าใครที่ตามหาอยู่นะสูตรนี้ลงให้แล้ว หลักหน่วยสูตรนี้ก็ลงให้ไปแล้วนะครับ ก็ลองนำไปเทียบชนกันได้นะครับกับสูตรเด่นสูตรนี้เนาะ สูตรเด่นสูตรนี้งวดนี้ก็ได้เลขตัวเดิมครับเด่นสี่กับเจ็ดนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ